กราบสวัสดีพลหาทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมนั่นเอง
I'm gay.
และเรานี้เราจะมาอัดเกม Strike Fortress Box ตอนนี้เราได้อยู่ในวิหาร เอิ่มเอ่อวิหารเซลาซ่าแล้วนะ คือวิหารแห่งความตาย ความตายไงเหรอก็คือ เอิ่มทีมสีฟ้ามันได้ใหญ่ไปหมดเลย ทีมสีฟ้าชั่วร้าย ทีมสีฟ้าชั่วหน่อย ไปเลยไปเลยไปเลย go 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 ทีมสีฟ้าชั่วร้ายอ่ะ ก็น้องมันชั่วร้ายเนาะ พอทำได้ไงอ่ะ นี่ไงทีมสีฟ้าชั่วร้าย แกมันไอชั่ว ไอชั่ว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  ไอชั่วไอชั่วไอชั่ว โอ้โหท่าเก่งมาก ไอชั่ว ไปกันเลย บุกใครบุกมันใครมันใครมัน
ใครมันกว่า ใครมันกว่า
ใครเรื่องใครเรื่องของมันนู่น ลบลบลบกระสุนลบกระสุนลบกระสุน ลบกระสุนลบกระสุน ไอบอกแล้วว่าฉันคือโปรเกมเมอร์หรือโปรเกมเมอร์ เออตาย ตาย โปรเกมเมอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โปรเกมเมอร์โปรเกมเมอร์ I am a pro gamer พวกมึงต้องตายหาหมด
ตายหายหมด
ตายหายหมดตายตายตายไม่เรื่องตายทั้งนั้น ตายตายตาย ตาย ตายหากันทั้งหมด ต้องตายอย่างเดียว มีแต่ตายอย่างเดียว เออเออเออ พุชโชโซชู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  ตาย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  ตายติดอะไรเนี่ยติดอะไรติดอะไรติดอะไร เคือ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  ทางงุนทางงุน ทางดีทางดี ใครดีใครเด่นใครดีใครเด่นกันแน่ มับ เอาละเอาละเอาละโอเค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  ไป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  โอเคโอเคผมจะได้หนึ่งร้อยคะแนน โอเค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  เฮ้ย
I'm gay.
จ้า ตายไม่ได้ตายอย่างเดียว ไม่ได้ตายอย่างเดียว อ๋ออ๋อติดกับ yes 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 ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าผมพอแค่เซิร์ฟเวอร์นี้แหละ เอาแหละครับท่านผู้ชมวันนี้หรือเซิร์ฟเวอร์ใหม่รถไต่ท่อไปเลย ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ใครก็ไม่เว้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวอัดไว้กี่โมงแล้วโอเคอัดได้สี่ครับ โอเคโอเคอัดได้สูงอัดได้สูงอยู่ แกตายแน่ตาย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  ตายตายตายอย่างเดียว รีบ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  จะพาแกไปนับดาวนับดาว พาแกไปนับดาว พาแกไปนับดาว โอ้ ตายดี พาแกไปนับดาว ตื้อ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  พาแกไปนับดาว
ฉันว่าเขาพยายามบอกอะไรเราอยู่นะนี่คุณน่าจะเป็นแม่เขา
เอาละเอาละเอาละโอเคโอเค เสกเฮลิคอปเตอร์มาก่อน
ถ้าเอาเขาไปส่งให้แม่แม่จะรักษาเขาได้
เตต่อตูตื้อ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 
ถึงใจอีกหน่อยนะหนู
โอเคโอเคตาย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  ตาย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  ไอ้ไอ้ไอ้ วินซิงเอ็นจึงเอ วินซิงเอ็นซิง เกือบตาย โอ้ไม่มีอะไรเยอะเล่นๆเลยอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปนี้จะมาเร็วหน่อยนะ คลิปต่อไปที่คุณจะได้รับชมก็คือ คลิป เอ่อ Escape Running Head อี พี สองนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไปละบ๊ายบาย